อันนี้ไปเอากระจก ออก
Don't change when next knee when go don't take lunette you before same you see good.
เออปู เป้มันมองไม่เห็นแล้วเออ ทุกหกเดือนต้องเช็คตา
Same. Ouais, mais ni before il make n'importe quoi, ben stomach
นี่ ปีหนึ่ง อืม
like see far mais not see
ใช่
ni ni I
เริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เอ้า วันนี้หนาวนะจ๊ะ ขายของแปลกนะจ๊ะ ฟักทองมีหลายแบบ
Mango kin quoi.
ฟักทองมันมีหลายแบบเนี่ย เจ้าไหนอะ คือฟักทองมันมีหลายแบบเนี่ย เจ้าไหนดีอะ หรือว่าเจ้านี้ ซื้อของเยอะนะจ๊ะเล่น ชิงโชค ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย ได้สามกิโลอ่ะ ซื้อของนะจ๊ะแล้วก็มาชิงโชคเอาว่าเราได้ได้เงินเท่าไหร่ เดียวอ่ะ นะจ๊ะ นี่เราไปสองที่นะจ๊ะไอ้ร้านจีนกับร้านฝรั่งโอ้ยปวดเข่า คาฟูหมดสี่สิบแปด อยากกินกุดกุดนะจ๊ะให้บิลลี่ทำ ถ่ายเหมือนเดิมแล้วคนก็เบื่อคนก็ว่าอีก พริกหยวกนะจ๊ะ อันนี้ไปร้านจีนเอเซียมายี่สิบสาม คือมีปลาร้าแล้วอ่ะดีใจไหมจ๊ะ นี่น้ำปลาร้า ถ่ายรูป คือเรามาเตรียมของไหว้พระจันทร์ไม่มีขนมไหว้พระจันทร์ ขนมจีน ญี่ปุ่นชิ้นทำสุกี้นะจ๊ะ กาแฟ อันนี้กาแฟเหมือนไทยเนาะชลีไม่ได้เขียนไทยไหม มาต้มจับฉ่ายมันชื่ออะไรผัก อ่านไม่ออก อากาศ อันนี้ถ่ายของกินอีกแล้ว สองสิบหก คือเราถ่ายนี่คือเราเก็บไว้ดูเองด้วยนะจ๊ะวิดีโอนี้ ว่าเราไปซื้ออะไรมาทำอะไรบ้าง นี่มะละกอ <coughs> ผักก็คือผักนี่ผัดอร่อยมากอะ ต้องถ่ายมันจะชัดขนมไหว้พระจันทร์ไม่มีก็ได้ขนมนี้แทน แต่มันก็ไหว้ได้นะชลี วุ้นเส้น มาเขียนไว้กันลืม นี่นะจ๊ะของ คือดีใจสุดคือได้ปลาร้าแค่นั้นแหละแต่ทำไมมันเขียนเวียดนามอะ น้ำน้ำแนม มัมมัมแมมอะไร มัมเนมอะไร นี่ผักขม ไว้ต้มจับฉ่ายนะจ๊ะผักขมได้มาถูก กระชาย แค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขี้เกียจตอนเรียงนี่แหละเมื่อย ชลีสุกี้ผัดเอาไหมล่ะ ผัดเอาไหมหรือต้มต้มเป็นกระทะไหมหรือว่าไง จะมาผัดสุกี้นะจ๊ะ เราก็จะมาเปลี่ยนกล่องใส่ตู้เย็นอันนี้ อันนี้มันกินที่นะ นี่มันจะประหยัดที่ มันเต็ม ได้กาแฟแล้วนะจ๊ะ ร้านเอเซีย มาดีใจนะจ๊ะ เดี๋ยวปลาร้าเนี่ยจะซื้อไปไปที่ไทยอ่ะจะไปให้ญาติชิมดูอร่อย ที่ก็สงสารพนักงานนะอุ๊ย สามเจ็ดนะจ๊ะ เลข ที่ก็สงสารพนักงานอ่ะดูดิเอาเนี้ยมาติดกล้วยอ่ะแล้วคิดดูอ่ะกี่กี่พันหวีเนาะชลีเนาะติดสแตมป์ติดแอปเปิลติดอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยสามเจ็ดเดี๋ยวฝากคนซื้อหวยดีกว่า จะลง YouTube